เวลาที่มีอยู่อย่างจำกัด ไม่ควรรีบร้อนจนใจลนลาน หากแบ่งเวลาแต่ละส่วนด้วยความเมตตาต่อตนเอง จะทำให้งานและชีวิตเดินหน้าอย่างสมดุล ความเร่งรีบบีบตัวใจเสมือนน้ำไหลเร็วจนจับไม่ได้ แต่ถ้าพิจารณาและจัดสรรเวลาให้เหมาะสม เหมือนปล่อยน้ำไหลช้าๆ จะทำให้ทุกข์น้อยลง การพักผ่อนและการทำงานควรได้รับการเคารพเท่าเทียม เพราะร่างกายและจิตใจต้องการการดูแลเหมือนต้นไม้ที่ต้องรดน้ำและได้รับแสงแดดอย่างพอดี ฝึกใจให้รับรู้เวลาที่ลื่นไหล ไม่ผลักดันตัวเองเกินกำลัง และเมื่อตั้งใจทำสิ่งใด จงอยู่กับสิ่งนั้นอย่างเต็มที่ จะช่วยป้องกันความฟุ้งซ่าน และช่วยให้ใช้เวลาอย่างคุ้มค่า ความอ่อนโยนกับเวลาก็เหมือนกับการเดินทางที่ไม่ต้องวิ่งแข่ง แต่เดินด้วยก้าวที่มั่นคงและรื่นรมย์ การบริหารเวลาแบบนี้สอนให้รู้จักยอมรับว่าไม่อาจทำทุกอย่างได้ในทันที แต่ถ้าทำทีละ